ตอนนี้โลกออนไลน์พูดถึงเรื่อง AI กันหนาหูมากเลยนะครับ AI อยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง AI อยู่ในการออกแบบ AI อยู่ในการเขียนบทความ มันทำให้ผมรู้สึกว่าถ้า AI มีประโยชน์แล้วก็ทำได้ทุกสิ่ง แล้วมนุษย์จะไปอยู่ที่ไหน มนุษย์เกิดมาเพื่ออะไร มนุษย์เกิดมาเพื่อสร้าง AI แล้ว AI ครองโลก แล้วมนุษย์ไปทำงานอะไร งานที่มนุษย์ทำทำเพื่ออะไร วันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายงานที่เราทำเบื่อหน่ายชีวิตที่เราเป็นอยู่ ความเบื่อหน่ายนั้นมันเกิดจากความไม่รู้ แต่จริงๆ ถ้าเราทำงานอย่างมีความสุข เราก็จะสามารถรู้วิธีการที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่มีอุปนิสัยอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆเนี่ย มันมีความท้อถอยง่าย มันมีความท้อแท้ง่าย ก็เลยมีมนุษย์กลุ่มเล็กๆ ซึ่งก็มีความคิด มีความก้าวหน้า ก็ใช้ปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อที่จะให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงกระบวนการบางอย่าง ประเด็นก็คือแล้วมนุษย์ที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากปัญญาประดิษฐ์ ก็จะกลายเป็นมนุษย์ที่ใช้แรงงาน แรงกายในการดำรงชีวิตนะครับ โลกที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็คือโลกในจินตนาการของเราทุกคน กระบวนการสร้างจินตนาการของโลกเราเนี่ย กับคนจำนวนมากเนี่ยสร้างผ่านสิ่งที่เราเสพสื่อบันเทิงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่อง Terminator หนังเรื่อง Star Wars หนังเรื่องอะไรต่างๆที่พูดถึงอนาคตเนี่ย แต่เวลาเราดูหนังพวกนี้มากๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะมีอนาคตที่คล้ายคลึง เพราะมนุษย์จะเกิดแรงบันดาลใจ และอย่าลืมว่ามนุษย์มีพลังสร้างสรรค์เช่นเดียวกันกับพระเจ้า ถ้าสิ่งที่ผมพูดไม่เป็นความจริง เราดูสิครับว่าวันนี้ เรากำลังมีแสงเลเซอร์ใช้ในอาวุธสงครามแล้วนะครับ เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก อาจจะไม่เหมือนดาบเลเซอร์ที่เราเห็น Star Wars แต่นั่นคือปืนเลเซอร์นะครับ ที่ประเทศจีนตอนนี้ก็มีการใช้ลำแสงเลเซอร์ในการตัดต้นไม้ ถ้าต้นไม้ต้นใหญ่ๆมันตัดได้ แล้วมนุษย์จะไปเหลืออะไรครับ สิ่งเหล่านี้คือศักยภาพของมนุษย์ ศักยภาพของมนุษย์ในการที่จะสร้างความเจริญทางวัตถุเนี่ย ถ้าประกอบไปด้วยปัญญาความรักความเมตตา เราจะสามารถสร้างโลกใบนี้ให้น่าอยู่ และเราทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากปัญญาและมันสมองและศักยภาพที่เป็นหนึ่งเดียวกับความรักความจริง ความงดงาม ซึ่งทั้งหมดก็คือพระเจ้านั่นเองนะครับ วันนี้คำว่าพระเจ้าอาจจะดูเหมือนโบราณ อาจจะดูเหมือนความรู้สึกที่แบบว่า โอ้ยุคนี้แล้ว เราต้องมาพูดถึงคำว่าพระเจ้า พูดถึงคำว่า God พูดถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์อีกหรือ ในเมื่อมนุษย์สามารถที่จะดลบันดาลอะไรสิ่งเหล่านี้ได้ในปัจจุบันขณะจำเป็นครับ เพราะพลังงานเหล่านั้นทำให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่าสำนึกรู้คุณ ถ้าคุณต้องการไปได้ไกลกว่าที่เคยไป พลังงานสำนึกรู้คุณ จะทำให้คุณตระหนักรู้ จะทำให้คุณรู้ว่าปัญหาต่างๆ ที่กำลังเผชิญอยู่นี้เนี่ย บรรพบุรุษบางคนเนี่ยก้าวข้ามได้ คุณต้องเชื่อมโยงถึงคนรุ่นก่อนๆแล้วก็ต่อยอดความรู้ที่อยู่ในอากาศ ทางการฝึกฝนของเหล่าโยคีเนี่ยมีคำว่า Akashic Record การบันทึกนภาอากาศ บันทึกนภาอากาศก็คือบันทึกความทรงจำบันทึกวิธีการบันทึก การตระหนักรู้ของปราชญ์ของผู้รู้ในยุคก่อนๆที่ได้ทิ้งไว้นะครับ ถ้าเราสามารถจูนขึ้นความถี่ในการใช้ชีวิตในความคิดในทัศนคติของเราให้สอดคล้องกับความจริง ซึ่งก็คือพระเจ้า ความจริง ความรัก ความเมตตา ความเอื้ออาทร ความกรุณา นี่คือสภาวะที่ทำให้เราเชื่อมโยงคลื่นความถี่ที่เรียกว่าคลื่นความถี่พระเจ้านะครับ วันที่ 18 มิถุนายน แล้วก็วันที่ 25 มิถุนายนนะครับ ผมมีห้องเรียนพิเศษที่จะถ่ายทอดความรู้ที่เรียกว่าการถ่ายทอดแบบจิตสู่จิต เพื่อที่จะให้เรานำความรู้บวกสภาวะความรู้สึก ที่สามารถใช้ชีวิตสอดคล้องกับพลังงานแห่งความสำเร็จที่ผมได้กล่าวมานี้นะครับ ห้องเรียนโค้ชโจ้ในตอนล่าสุดนะครับ เป็นวิชาเศรษฐีที่จะนำมาถ่ายทอดกัน ชื่อว่าถอดรหัสจิตความรวย ความรวยคืออะไรทำไมเราต้องถอดรหัสจิต แล้วจิตเนี่ยสำคัญอย่างไรสำหรับท่านที่สนใจจะเข้าห้องเรียนนี้นะครับ สอน 2 ครั้งคือวันที่ 18 แล้วก็วันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับ สอบถามไปที่ Line @โค้ชตุ๊กตาได้ครับ